คนขา ไม่ได้เรียกว่าน้ำตกนะคะ เรียกว่าน้ำห้วย ถ้าเป็นบ้านน้องตุ๊ก ถ้าน้ำตกมันต้องแบบมีน้ำตกลงมาใส่พื้น อันนี้เป็นน้ำห้วยนะคะ อุ้ย ถ้าว่าน้ำเป็นสีนี่ เอามาสิกัดเบสแบบนี้ ทางนี้ อันนี้เหรอน้ำ ไปใส่ นี่ไงทุกคน น่าประทับใจอยู่ค่ะ สีน้ำมรกตอีหลีว่ะ
คือน้ำมรกตเลย
คือน้ำหลวงพระบางนะ
อุ้ย โอ้ ปลาซิว
ปลาซิวปลาสร้อยเฮ็ดส้มปลาน้อยนะ แซ่บอีหลี
มันเก็บนั่นเด้อ
ปลาซิวปลาสร้อยเฮ็ดส้มปลาน้อยนะ แซ่บอีหลีเด้อทุกคน ไผเคยกินส้มปลาซิวแน่ มันแซ่บอีหลีเด้ เบส
เรา
ตาดีกันจังวะ
เราเดินไปดูไหม
ปลาซิวน้อยๆ เนาะ เอ้ย อย่างเคยเนาะ บ้านเฮาเอิ้นปลาซิวเด้ มันคือโขดหินบ่นั่น ค่อยๆ ลงเด้อนาง เกิบแฮงบ่มีลาย ว้าว
น้ำใสมากเนาะ
น้ำใสมาก น้ำแบบใสแฮงทุกคน เหลียวเห็นแบบทุกเรื่องของในน้ำเลย มีหอยบ่
มีหอยจูบ
ใส่หอยจูบ เออ นี่อีหลี เรามาปฏิบัติธรรม เราไม่ฆ่าสัตว์นะคะ มีหอยจูบนำ แต่ว่ามีหน่อยเดียว ระวังด้วยนะเบส ว้าว บรรยากาศมันดีเลยทุกคน ดีสุดๆ เลย ถือว่าเป็นอีหยังที่แปลกตาแปลกใหม่ แล้วก็ได้ประสบการณ์แฮง ม่วนเว้ย คนแบบมาปฏิบัติต่างจังหวัด อุ้ย ไปอาหาร อุ้ย หอย หอยอย่างยาวๆ หอยจิบ หอยนกจิบ หอยแบบปากนกจิบหั้นนะ ยาวๆ จ้ะ บรรยากาศดีขนาด อันนี้ก็เป็นอันครูบาเพิ่นเลี้ยงน้ำเลยทุกคน ถ่ายรูปให้หน่อย ระวังด้วยเบส กลัวตก กลัวลื่น ถ่ายคลิปค่ะ เหมือนเดิมท่าเหมือนเดิมเลย เก๊กท่าอย่างเดียว
เผื่อภาพไม่ชัด
ไม่เป็นไร สีน้ำคล้ายๆน้ำหลวงพระบาง เออมันอย่างเกาะตาด ตาดกวางสีน่ะนะทุกคนใครเคยไปเนี่ย ตาดกวางสีน่ะเป็นตาดที่น้ำเขียวมรกตแนวนี้แหละ แต่ว่าจะเขียวและกะเขียวงามกว่านี้หน่อยหนึง
นั่นไงไม่ชัดครับ
ไหนไหนดูรูปหน่อย
ไม่ชัด
เออ มันเป็นลายสวย นี่ไง
ไม่ชัด
ก็ดูไกลๆก็โอเค
ไม่ชัด
ดูไกลๆก็โอเคได้อยู่ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องไว้นะลืมลืม ฮะ
อย่าไปมองเป็นถ่ายรูปแล้วนะไม่โฟกัสสักรูปเลย
มองตาผ้าวะ
เฮาตากผ้า
บ่ฮู้เด้ เฮาบ่ฮู้นี่บ่บาปมั้ง
มันบ่แม่นดอก พวกนี้น่ะเป็นไปได้ทางยามดีเรื่องบ่ต้อง
บ่เห็น
บ่ต้องไปลอด ถ้าคนเฮ็ดของอีหยังใส่มันสิให้เข้าง่าย
แม่นบ่ สาธุลูกบ่ฮู้เด้อ อยากลองขึ้นมากเลยค่ะ ตรงนี้
มันมีกุฏิอยู่ข้างบนแต่ว่าขึ้นไปถ่ายรูปได้
อ๋อ
แล้วก็มีถ้ำคนมันมีพระ
ถ้ำนี่คือมีชื่อว่าถ้ำอะไรคะ
ถ้ำผมไม่ทราบเลยว่ามันเป็นชื่อ
ที่พี่เขาพูดเมื่อกี้ถ้ำค้างคาวหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่มีใครไป ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไป ไม่มีใครเข้าถ้ำ แต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าถ้ำอ่ะมันเป็น พื้นที่เขา มีพระแล้วก็นั่งกันได้
อ๋อ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้พูดว่า
ใช่
แต่สงบดีนะคะ
ใช่ใช่
หมดแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆ
ตรงไหนคะที่ว่าขึ้นแล้วขึ้นเห็น ต้นอะไรต้นโพอะไร
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นที่ฆราวาสอยู่หรือเปล่า
อืม
เป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเป็นกุฏิ
แมนถ้าขึ้นไปตอนถ้าขึ้นไป
ไม่
มันก็ดูว่าน่า
สุดแค่ตรงเนี้ย ที่หนูเห็นเนี่ยชายขอบมันไม่ได้ถึงขนาดนู้น
อ๋อซื้อแต่ขอบนี้
ใช่
อ๋อนี่ เบสก็นึกเบสก็จินตนาการไปไกลมากเลย
ไปอีกนิดนึงขึ้น มันไม่ได้สูงชันจนน่ากลัวจน
อันนี้เป็นได้ที่นั่งแล้วนะคะนี่
ถวายเครื่องสักการะแด่ประธาน
จะนั่งตามเลขที่อันนี้ค่ะ
จากนั้นผู้แทนนิสิตทั้งหมดนะครับผู้แทนก็คือนำนิสิตทั้งหมดกล่าว ความมอบการวิปัสสนาจารย์ครับลงหากัน
เลิกประมาณ2 ทุ่มไม่เกิน3 ทุ่มค่ะ
จากนั้นก็จะมีพิธีเปิดโครงการครับ Wake up
อันนี้เพิ่นให้เปิมมานำแต่ว่าเป็นของภาษาอังกฤษเลย เห็นไหมคะ
Again,
I know to the drama โอ้โห ยากซะเลย
After that,
One in green the โอ้บางวันก็อ่านไม่ออกนะคะเนี่ย
Able to get the food from the people who
ตาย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 
come here for after the food for us practice meditation 4
บรรยากาศ
PM also have the refresh shoes for everyone.
ตอนนี้นะคะก็อาจารย์ให้พักประมาณสัก 5 นาทีได้นะคะทุกคน น้องเตนก็เลยขอมากินโอวัลตินนะคะ
5 นาทีเรียบร้อยนะครับ ท่านประธานจาก
อันนี้นะคะก็จะมีสำหรับผ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสำหรับยาให้ด้วยนะคะ เผื่อใครแบบว่าเกิดไม่สบายขึ้นมาก็สามารถมาหยิบยาแล้วก็มาหาอาจารย์ได้ค่ะ เพราะว่ามีอาจารย์ดูแลเป็นแต่ละกลุ่ม เป็นแต่ละกลุ่มอยู่นะคะทุกคน มีทั้งยาแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ในการอำนวยความสะดวกและดูแลนะคะ ก็มีโอวัลติน เนสกาแฟ คอฟฟี่นะคะทุกคน มี
สำนักของตัวเองครับ อีก 5 This ceremony will come to here in 5 minutes, so I request everybody please take your seat. นิมนต์นะครับ นิมนต์ ขอความร่วมมือก่อนนะครับ ขอความร่วมมือ ส่วนอื่นๆครับจะตามไปทีหลังนะครับ 5 นาทีนะครับ นิมนต์
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าพิธีต่อนะคะทุกคน จนถึงประมาณ 2 ทุ่ม ไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนตี 4 นะคะ อันนี้ตื่นมาแต่ตอนตี 4 ไปอาบน้ำ แล้วก็เป็นวันที่ 2 ของการมาปฏิบัติธรรมนะคะ มืดตึ๊บ ได้ยินแต่เสียง แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ศาลาตรงที่เราจะทำวัตรเช้ากันนะคะ เนาะ เย็น ทุกคนได้ยินเสียงเพิ่นเทศน์บ่ โอ้ย ลม จอยๆ เอาผ้าตุ้มมาอยู่ แต่ว่าจะสิรอดบ่รอด ผ้าตุ้มนี่ก็ได้ ลมเย็นแฮง ลมเย็นหลายทุกคน เบิ่งแหม ลมเย็นอีหลี แบบอากาศเย็นแบบ ถามว่าเย็นสบายบ่ ก็เย็นสบาย มันบ่ได้ถึงขั้นกับว่าหนาวจนจับเข้ากระดูก แต่ว่าตอนนี้เว้ากับปากสั่นไปพร้อม หนาว มาฮอดแล้ว <coughs> ก็คือว่าเดินทางมาบ่ไกล ย่างมาแป๊บๆ ก็ฮอดแล้ว ว้าว บรรยากาศ อยู่ในโดมบักใหญ่เลยทุกคนนี่ ว้าว ลงชื่อค่ะ ต่อไปแม่นเพิ่นจะบิณฑบาตเด้อทุกคน ก็คือพระเพิ่นสิบิณฑบาต
1 ถึง 8 ครับ กลุ่มที่ 1 ถึง 8 ยกมือนะครับ เอามือลงครับ 1 ถึง 8 เราจะเดินไปทางด้านโน้นนะครับ แล้วก็รับบาตรมา
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงจะ 7 โมง
3 4 ก็ไล่เรียงไป โต๊ะหนึ่งสองกลุ่มมีเลขติดไว้ที่โต๊ะอาหาร ครูบาอาจารย์อยู่ข้างหน้า เรียงคู่กันเลยครับ หนึ่ง สอง เดินคู่กันนะครับ เดินคู่กันนะครับ นิมนต์กลุ่มสองเดินคู่กับกลุ่มที่หนึ่งครับ หนึ่ง สอง นิมนต์ครับ เดินเลยครับ เดินคู่นะครับ เดินคู่ สาม สี่ ให้อาจารย์เดิน
พระเพิ่นไปตักบาตรทางພຸ້ນ.
ส่วนน้ำดื่มจะอยู่โต๊ะสุดท้าย หยิบได้ที่โต๊ะ ใครที่ทานเจ มังสวิรัติ
ຈາກນັ້ນພະເພິ່ນບິນທະບາດແລ້ວ ກໍຊິນ້ອງເຕງກໍຊິພາກັນໄປຕໍ່ແຖວຕຽມຕາມລำດັບປະມານນີ້ເລີຍ. ໜາວທຸກຄົນ ອາກາດເຢັນແຮງ. ຕອນເຊົ້າອາບນ້ຳນີ້ຄືບໍ່ປານໃດ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ໜາວແຮງທຸກຄົນ ແບບເຢັນລະຢຽບ ເພາະມີລົມອີກ ລົມແບບແຮງໆ ປາກກະແຕກອີກ. ใช่ ມັນ 7 ໂມງແລ້ວເດ້ ມັນ 7 ໂມງແລ້ວ. Good morning. Good morning ค่ะ Good morning everyone. ໜາວແຮງທຸກຄົນ ພວກເຮົາໜາວ. ຕໍ່ແຖວค่ะ ໂອ້ ตอนนี้ 6 โมงแล้วเด้อ ตื่นตั้งแต่ตี 4 ພຸ້ນແໝ. หนาวอยู่เด้ทุกคน ใครว่าไม่หนาว แต่ว่ามันไม่มีควันออกจากปากหรอกนะคะ
เบาเลยทีนี้เรา
ว้าว ເພິ່ນກຳລັງຕັກເຂົ້າຂອງໃຜຂອງມັນເດີ້.
เครื่องกินเจ
ໂອ້ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ອາບນ້ຳເລີຍ ຕື່ນມາ.
จริงๆ จะเอาหลุมมาแต่ไม่เอา ก็เลยเอาเป็นชามดีกว่า แม่บอกเอาชามไปเถอะ หลุมสุดยอดเลยนะ
เอาลูกๆ
ไม่ชินเลย มันก็ไม่ชิน
กี่องศาแล้วตอนนี้
น่าจะ 20
ต้องไม่ได้ดูมือถือ 20 องศา ดีนะ สบายๆ ดีอ่ะ ที่มาเนี่ยคืออยากได้อากาศอย่างเงี้ย
น้อย ถ้าหมดแล้วไปที่โต๊ะ ไปที่โต๊ะของนู่นได้เลยนะ ไปโต๊ะนู้นได้เลย
จะถึงแล้ว จะถึงห้องแล้วอาจารย์
คือบ่เบรกก่อน ขอโทษได้ปะ
ถึงห้องแล้วอาจารย์
พิจารณากำหนดไป
บาดนี้สันกินข้าวเด้อค่ะ
เชิญสัน
ข้างในเก็บงานของเรา เพื่อที่จะเข้าสู่หลักสูตรให้ได้นะ วันละสี่รอบ เช้า สาย บ่าย เย็น เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าเพลีย ง่วง นอนไม่อิ่มเมื่อคืนก็ หลังจากฉันเช้าเสร็จก็ไปเอนได้
อร่อยมากค่ะ
แต่ว่าหมายใจไว้ฟังสัญญาณระฆังตามกำหนดการของเรา
ใส่เห็ดด้วย
เอาบาตรมาพร้อมนะ รอบที่สอง บาตรมาพร้อม
อร่อย
ปากขึ้นซีดมากสาว ปากเอื้อยแตกบ่ แตกบ่ ปากเอื้อยแตกบ่
บ่ บ่เห็น
ตุ๊กตานอนฟูกบ่ หรือนอนเตียง
ฟูก ໄປປູນອນຫ້ອງໃດ?
ຫ້ອງນອນບໍ່ຈື່ ຝັ່ງຫ້ອງອາຈານ. ເພາະວ່າຫ້ອງມັນເຕັມ.
ອໍ
ໄປນອນຝັ່ງ.
ໄປນອນຫຍັງ ຟູບໍ່?
ໝໍອາຈານອາບຊ້ອມແລ້ວໄປນອນ.
ນອນຕຽງນອນນະ?
ມັນເປັນຝັ່ງຂອງໂຮງຮຽນ ນອນຕຽງຢູ່ຊັ້ນທີໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ນ້ອງເຕັງກິນແລ້ວ ແລ້ວນ້ອງເຕັງຊິເກັບໄວ້ໄປກິນຕອນທ່ຽງ ແລ້ວນ້ອງເຕັງກໍຊິໄປເອົາອັນນີ້ໄປລ້າງ ເພາະວ່າໃຜທີ່ກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປລ້າງເອງຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະ ຢູ່ທາງໂຊນພຸ້ນເລີຍ. ດີຂະໜາດທຸກຄົນ ມີເຂົ້າລ້ຽງແບບຕອນເຊົ້າ ຕອນສວຍນຳ. ລ້າງຈານຄ່ະ. ໜາວ. ຮະ? ຫຍັງ? ລ້າງອັນນີ້ຕົວະ. ອັນນີ້ລະ <laughs> ຄືກະດູກອະ. ເອົາ ຄືບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ?
ອາບມື້ເຊົ້າ ໂອ້ຍ ບັກໜາວ.
ໄປທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ຫັ້ນແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຫ້ເວລາພັກປະມານ 9 ໂມງ ແລ້ວກໍກັບມາພິທີຕໍ່.
8 ໂມງຫວາ?
8 ໂມງຫວາ? 9 ຕິບໍ? ດຽວຖາມພະອາຈານກ່ອນ.
การปฏิบัติธรรมของน้องตุ๊กนะคะ จะเป็นยังไงกันนั้น ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าอึ้งกับสิ่งที่เห็นมาก ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้เจอแบบนี้